สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตาม วิดีโอ คลิป สรุป บทต่างๆในการเล่าเรื่อง ชีวิตนิรันดร์ หรือ My Life Story นะครับ เรื่องนี้ปรากฏว่าลูกสาวก็เห็นว่าผมมีเรื่องเล่าเยอะ ก็เลยจัดการติดต่อองค์กร ที่เรียกว่า Storyworth ให้มา ตั้งคำถามให้ตั้งหัวข้อ ต่างๆดังที่เคยว่าไปแล้วหัวข้อต่างๆมีถึง 60 หัวข้อก็คือ 60 บทนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำไปแล้ว เป็นวิดีโอและสรุปให้ประมาณสัก 4-5 คลิปแล้วนะครับ หลายท่านคงได้ เห็นได้ฟัง ไปแล้วนะครับผมจะพยายามส่ง เขาเรียกว่า หัวข้อหรือ outline ให้ท่านได้อ่านประกอบไปด้วยนะครับ ก็ หนังสือนี้ ก็จะ ในที่สุดถ้า เสร็จแล้วนะเราก็จะ พิมพ์ เพื่อให้กับผู้ที่สนใจเป็นรายๆเขาเรียกว่า print on demand ถ้าท่านมี demand มาผมก็จะ print ให้ แต่ละท่านในตอนนี้มีแล้วเพื่อนๆที่อยู่ ศิษย์เก่าเตรียมอุดมนะครับในไลน์ของเราก็ได้ จองมาหลายๆท่านแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เปิดกว้างทีเดียว ศิษย์เก่าโยนกเนชั่นหรือ ญาติมิตรสหายต่างๆก็เราเปิดรับจองทั้งนั้นแล้วก็จะพิมพ์ให้แต่ละท่านคนละเล่มนะครับ สำหรับ ค่าใช้จ่ายในการพิมพ์ในการส่งนั้นก็ค่อยพิจารณากันอีกทีนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ แฟนๆ หรือพรรคพวกญาติพี่น้องที่จะสนใจในเรื่องที่ผมเล่าผมคิดว่าสนุก มีเหตุการณ์ต่างๆที่ชีวิตของผมตั้งแต่ ตระกูลของเราพ่อแม่ของเรามรดกของเรา และธรรมเนียมประเพณีในครอบครัวของเรา หรือการเดินทางไปต่างประเทศไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศและอยู่ที่นั่นถึง10 ปี เรียนตั้งแต่ปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาตรี ทำนองนี้ปริญญาตรีโทเอก แล้วก็ได้ปริญญามาแล้วก็ได้ไปขอทุนมาสร้างมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นในตอนทำงานนั้นนะ ผมจะเล่าให้ฟังว่ามีครั้งหนึ่งเกือบเอาชีวิตไปทิ้งที่โรงแรม <laughs> นี่เรื่องที่สนใจ ก็จะมาเล่าให้ฟังเมื่อถึงใกล้เวลาเข้ามาขอบคุณครับ สวัสดีครับ